สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดี ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ให้น้องดำเป็นตากล้องให้
ครกสองสากคือเก่าพี่น้อง
มีตำข้าวปุ้นบ่เดี๋ยวนี้นะบ่
บ่ บ่ได้เฮ็ด
ส่วนเฮ็ดนางยกโป้แล้วนะ อีกส่วนเฮ็ดนะ
กูบ่ได้เฮ็ดเผ็ด กูบ่เฮ็ด
โอ้ย มันยกโป้แล้วคือ
เนาะ บ่มักใส่บ่ผักเปาะ
ใส่คือกันบ่
แม่ก็แซ่บแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บพี่น้อง ฝีมือแม่น้องเอิญแซ่บคือเก่าพี่น้อง
ตำข้าวปุ้น ตำขนมปัง
เฮ้ย
ขนมปังบ่นะ
เฮ้ย
ขนมจีน
เออ ขนมจีนแม่ลืมไป
เป็นไงเฮ้ย
นัวทะลุโลก
แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ
ตำบ่เฮิงเนาะจะตำ
ตำบ่เฮิงพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ถ่าถอกพี่น้อง จั่ว ไป
พี่น้อง
ปุ้น ตำซั่วฝีมือ
แม่น้องเอิญ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
แม่น้องเอิญพี่น้อง
ฝีมือแม่น้องเอิญเด้อพี่น้อง กินนำกัน
กินเบิด
ขึ้นยาวเด้อพี่น้อง
มือยุบแล้วนะ
มือยุบแล้วนะ โอ้ย ซดบ่ได้เนาะ ซดบ่ได้เฮ้ย
มันยาวบ่
มือยุบแล้วพี่น้อง
กินแบบโบราณเลยเนาะพี่น้อง
ไปกินมานี่
มันบ่มีซอกพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ลีพี่น้อง
มีแต่กินกับกิน
กินกับกินบ่ฮอดใส่ดอกวันนี้เบิ่งคักเลย
ตาแมงซอนกะบ่
แค่บ่ฮอดแมงซอนเดียว
สีลมๆ พี่น้อง สีลมๆ หนาวๆ เย็น
ๆ ไปลงน้องมาได้แน่ๆ เนาะ ตายแล้วสนาม
มันดีต่อตาจะเด้อ
จังว่า
ความหมายถึงเจ้า เจ้าจะเป็นสายบ่
ไปหาแมงมากิน
มากิน คือไปหาแมงซอนเย็น มากินพร้อมเนาะ
เอาไปหาแมงซอนเลยมากินพร้อม
มันเจ้ากินว่านี่พอดี มากินตื่ม
พวกผม
กินมื้อสี่คำ
ตาพี่น้อง
กินมื้อสามคำ
ลง นะท่านน่ะก็บ่ได้กินชนะ
ใส่ผักบัว
ถึงมือแม่น้องเอิญก็บ่ได้กินผู้ตาม
มันเผ็ดเด้อมันเผ็ดเด้อ
เห็ดใส่เปลือกจุเจ้าอยู่เด้ ค่อยๆมันคนนี้
กินเบิดอยู่บ่
ทางเผ็ดทางเค็ม
อันนี้ของแท้พี่น้อง
ของแท้
ปลาแดกตอน
เสียว
แซ่บแซ่บ
เสียวแม่น้องมิ้น
เบิ่งเบิ่ง
เสียแม่น้องกัน
สีปลาแดกตอนก็เด้อพี่น้อง
แม่น้องมิ้น บ่ได้ สิบ่ได้ตอบ
แม่เสี่ยวน้องมินนี่
เอาเอื้อยเห็ดเสียพี่น้องเอ้ย ช่างเป็น
ประเดี๋ยวอีตัวตักมานะ
อาซี
เค็มนะ
อันนี้ได้ครับ
ปลาแดกปลาคอ
ถูกปลาแดกปลาโขงพูดอ่ะ
นี่แม่ใหญ่น้องนุยอันนี้นะ
ซื้อเอา
ตะกี้อยู่นี่แล้วมาเห็น
เดี๋ยวพ่อมันจังนัวจังมัน เปิดได้คนแน่ ไม่เปิดทำไม
เป็นแม่เบาพังซ้ายพี่น้อง มานำน้อง
ตอดซ้ำตอดเยี่ยงกันบ่
อย่าลงกัน
ตอดเอื้อยตอดน้องพี่น้อง
อย่าลงกันอย่าลง
ตอดผู้หนึ่งบัดดำคือลือพี่น้อง ตอดผู้หนึ่งบัดคือไข่แน่อยู่
ดำอยู่ใช้
ดอกมันบอก
ฮะ
ดอกเลยนะ
ทางกันเด้อ
บ่ได้ต่อแล้วตัวเดียว
ไม่ผัก
ตอนเดียวเหรอวะ
ฮะ
ตอนเดียวนะ
เออ
เออตอนเดียว
ฮักก็ได้ ฮักก็ได้ขี่แล้วตอนเดียวนี้ ขึ้นซ่าเลย
กินกับข้าวกับมักพริกดิบสุดยอดเด่นนี่นะ
เด้หมกปลา
ปลาแดกนี่นะปลาแดกตอนนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยมักพริกดิบโอ้ยสุดยอดเลยโลก
ปลาอย่างนี้
จาก ปลา
ที่จากกิน
ปลาอ๋อปลาเองนะมันบ่มี
มุกปลาแหลกนะ
อืม อืมถ้าตัว
เอาไปจีกินอยู่โคกมันแซ่บ
มันใส่จะตัววะ
ใส่ซอง
เออเดี๋ยวตกเลย
แม่นะ
เต็ม
แล้วมันจะเป็นตูนะเขาเห็นเข้ม ในหม้อทานกัน
มันคืออยากมืดเมื่อกี้ที่มืดแท่งลีจนบ่เห็นคน
เตะเดี๋ยว
แต่ บ่สวยมากข้างนี้บ่อยากเห็นคน
แยกกันหมด
ใส่มือยุบรถพี่น้อง
กินข้าวใจ บ่วง
กินน้ำกันนะ บ่ดี ตามนี้
เอาคนมาหมักพุด
บ่
หมักย่อมกับบ้านกินได้ หมักกันท่านกับบ้านกิน
ปลาแดกเค็มเนาะ
แต่เค็มกระเบื้องจะโตมันกว่า โตกับใหญ่ใหญ่
โตดูดูเด็เนาะ
มาเข้มกับมาเข้มตั้งสนุก ขี้กิ๊กเขาน้อย ที่เข้มหาหมูวะ
น่ะต้น
เออนั่นแหละ
มักจีก็เอา
ประเด็นนะ
กินเลยกิน
น้ำใหม่เนาะ
มาเบิกเขาก่อน
เอาเขามาคุย
เขาก็กินแล้วล่ะมันลูกก็คุยได้
ประเด็นพี่น้อง
พอแล้วอย่ากินร้ายกินตัวนี้เบิดซะก่อน
ฉีกหมอไว้จ้ำกับข้าววะ ไว้จ้ำเพิ่นมา
ตัวนี้มันก็บ่ทันเบิดนี่นะนี่
กินตัวนี้มันเบิดก่อนเพิ่นว่า
เฮาเบิ่งนี่บ่เบิดเฮาว่า
เบิดพี่น้อง
ก็บ่กินเลย
เอาไว้ไปจ้ำบัดไอ้นั่นบัดไปคูดขี้อัด
มันจะหิว
เพราะไอ้นะ
เป็นปลายังพอสิ
ตักเอาไปนำจากโตสองโต ไปคูดขี้อัดมันเอามาเก็บดิบบ่มีเนาะ
เฮ้ยมีเฮ้ยมี
มีมี
มีโลปลา
มีมาพริกดิบ
มามึงผิดนะ
สกัดนะ
ไปเอาตอนปลาแดกแล้วก็มาพริกดิบน้ำนี่มาคุยใส่กัน
ยกทำไมยกใส่ไปนัวไหม กินแล้ว
อย่าพี่น้อง อิ่มแล้ว
อย่าเป็นบอกต้องยกไป
แซ่บเลยได้
ไปละไม่นั่น
เย็นเถอะ
เป็นไงครับ สลัดมันน่ะสูงกูเด้อสลัดเด้อ
ละมาเลยจะกินไปเฮ้ย
มันจะแบบมันสูง
มันล่ม พูดจะตีหอดตัวเอง
หนูนี่ไปเก็บ
ตีหอดปาก
ไปซื้อเบิร์ดผักก็มานำหลัง เริ่มนี่แน่ ลืมผักแกะ
จะเป็นผ้าแต่ออกมา ให้บ่เห็นจะหนูชับ
นี่เสียไปให้เอา ยายเสือเขียวน่ะไปเอา
น้ำบ่น้ำเย็น
เอามาแล้วมาหากินครับพี่น้องกันเลย
หางัวบ่นะ
โอ้ย ยังบ่เห็นอยู่
ยังสิไปมื้อแล้วเขาว่า
โอ้ย มาบอกแล้วสิไปมื้อแต่บุญนโมง
สบายดีป้าลุง
เปลี่ยนให้น้องดำค่ะ อุ๊
ยุบเลิกๆ แน่ลูก
จิ
ละลายแห่งกะน้อย
กินกับผักกะแซ่บเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ละลายมันใหญ่
มันบ่มีผักบ่แม่ เห็นผัก
ตะกี้บ่มีผักแล้วบ่แซ่บปานใด
กะโตน้อย
บาดนี้แซ่บแล้ว
ใหญ่ไว้ดำนาแล้วเฮ้ย ชาวนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้ว
อ้าว สามปี
ท่านเห็นบ่บอกครับ ท่านเห็นบ่ควายงัวน่ะ
นั่นแหละเป็นยังวะ
มันเข้ามา 30 แต่บุญนโมงพุ่น น้อย แต่บุญนโมง
ว่าบักลายเลยเนาะ
อันนี้ว่ามันแล้วแล้ว
เนาะ ลายโตไปเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
บ่ไปหาไกลๆ หางัวเนาะ
ไกลกันอีกเนาะ
เข้าไปเบิดแล้ว
บัวน้องเบียร์
บ่าวดำนี่
เออ ไป
จังบ่หนาวนี่ เจ้ามันจักมื้อแล้วเขากวน
มันพริกนี่ของแท้เด้นี่
บอกให้น้องดำโลดนี่
กินไม่ได้ กินไม่ได้
ก็คือเอ้ย เลือดมันนี่นะ
อย่างมันก็เลยจังหวะ
โอซี่ โอซี่
บ่ได้กินดอกโพซีนะ อย่าเลย
กินบ่ได้
ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมาชมทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี